วันทามิตังสีเลนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสาหัสมิทาสีวพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า พุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า พุทธัสสาหังนิยาเทมิสาริระชีวิตันจิทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันตีหะจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวะเชนะวะเทยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันทมานายะยะปุญญังปสุตังอิทะ ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวะ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอัญจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
หันธรรมยังธัมมานุสติทยังกโรมาเส
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน
ดังนี้ หันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตะทิคุณโยคาวเสนาเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยั